สวัสดีนะครับ การที่สมัครเป็นสมาชิกของศรีกรุงมันจะแบ่งมาเป็น2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือคุณสมัครเป็นสมาชิกเรา การเป็นสมาชิกเราเนี่ยนะแค่คุณสมัคร แล้วก็เราขอร้องให้คุณช่วยซื้อประกันเวทกับตัวคุณเอง ในเบี้ยสัก200หรือ250 บาท คุณก็เป็นสมาชิกเราละ พอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยรถคุณจะซื้อประกันภัยหรือญาติคุณที่เป็นนามสกุลเดียวกันจะซื้อประกันไป เราก็ให้ส่วนลดคุณตามอัตราส่วน เช่นนะบริษัทกอาจจะลดให้คุณ 12% นะแต่นี่คุณจะจ่ายเบี้ย โดยตรง 20,000 บาท คุณเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์ด้วยระบบ MGM คุณก็ได้ลด 12% คือแทนที่จะจ่าย 20,000 ก็จ่ายเหลือ 17,600 เพราะฉะนั้นคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณสิเป็นสมาชิกเรา ก็สมาชิกก็ได้ลด 17,600 เหลือ 17,600 เหมือนกันลดไป 2,400 คุณก็จะได้ค่าแนะนำ 1% นะก็คือ 200 บาท หรือมากกว่านั้นนะ ถ้าคุณคิดว่าอาชีพนี้แค่แนะนำคุณก็มีรายได้แล้ว แล้วทำให้เพื่อนคุณเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเบี้ยถูกกว่าด้วย คุณก็อยากจะยึดอาชีพนี้ นั่นขั้นตอนต่อไปคือมาอบรมความรู้เรื่องประกัน แล้วก็ไปสอบบัตร พอสอบบัตรนายหน้าได้ อันนี้คุณขายประกันไปได้ละ เพราะฉะนั้นที่ตอนแรกที่คุณไม่มีบัตรเนี่ยเราลดให้คุณถือว่าเราลดเป็นส่วนลดให้ลูกค้า แต่ถ้าพอคุณสอบบัตรนายหน้าปั๊บเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในอาชีพนี้ละ เราจ่ายคอมคุณได้ละ แล้วคุณจะขายประกันภัยใครก็ได้เลย ถูกต้องตามกฎหมายเลยเพราะฉะนั้นบัตรนายหน้าพอคุณสอบปั๊บเนี่ยนะพอครบ1 ปีก็ไปอบรมต่อบัตรมันก็ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นบัตรใบนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านต่อไปในอนาคตนะเพราะฉะนั้นบ้านเรานะคนที่จะทำอาชีพนี้ จะต้องมีบัตรนายหน้า หรือมีบัตรตัวแทน ส่วนบัตรตัวแทนเนี่ย จะน้อยกว่า เพราะเนื่องจากว่าบัตรตัวแทนต้องสังกัดบริษัท แต่ศรีกรุงโบรคเกอร์ส่งตั้ง 30 กว่าบริษัท เราต้องใช้บัตรนายหน้า เพราะฉะนั้นบัตรนายหน้าส่งได้ทุกบริษัทเลย นะเพราะฉะนั้นอยากจะชักชวนนะเพื่อนๆทุกๆคนนะเข้ามาศึกษาโล MGM เรา แล้วก็สอบบัตรนายหน้าเป็นมืออาชีพนี้ได้เลยนะ MGM สอนให้คุณขายแค่เบื้องต้น พอขายเป็นแล้วอยากขายนะ ให้ชักชวนคนมาขายแทนคุณ คุณให้ความรู้กับชาวบ้านเขา การที่มาสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์ แน่นอน เราก็อยากให้คุณเข้ามาอบรมความรู้พื้นฐานเรื่องประกันภัยเมื่อเป็นรถยนต์อัคคีเบตเตอร์เลตมารินทุกอย่างของประกันวินาศภัย เราสอนหมดทั่วประเทศเลยสาขา แล้วก็อบรม first step ผ่านไปแล้วก็ next step ความรู้เรื่องไม่ใช่รถยนต์ละอาจจะเป็นเรื่องอัคคีเรื่องเบตเตอร์เลตเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวกับรถยนต์ละ ก็เป็นความรู้เพราะประกันภัยมีสินค้าหลากหลาย มีตั้งเป็นแสนแสนอย่าง ประกันอุบัติเหตุของเด็ก ประกันโรงเรียน ประกันเด็กนักเรียนในโรงเรียน อะไรก็แล้วแต่ที่มีความเสียหายเกิดขึ้น ประกันภัยเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้น คุณเข้ามาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรา โดยเฉพาะผู้จัดการสาขาทั่วประเทศ36สาขา ล่าสุดเราเพิ่งเปิดที่ชุมพร ทุกคนเป็นพี่เลี้ยงคุณ นะสอนคุณให้มีความรู้ แล้วเรายังมีระบบ LINE แอดที่เอาไว้ตอบคำถามคุณได้ทั่วประเทศ 24 ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุด ไม่ว่าเป็นเสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการเราสอนคุณได้เลย เราเป็นบริษัทเดียวที่สามารถขายประกันภัยได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ ด้วยระบบ LINE แอดเราคุณคุยกับพนักงานของเราได้ 24 ชั่วโมงเลย แม้แต่พรบคุณหมดวันนี้ สมมติว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ 4:30 คุณจะซื้อประกันที่ไหนล่ะ แล้วคุณไม่มีประกันเอาพรบแล้วกันง่ายๆ ถ้าเกิดพรบขาอายุแล้ว คุณจะเสี่ยงในการขับรถไป แล้วตำรวจจับคุณเนี่ยฐานที่พรบขาอายุถูกปรับ 20,000 บาทคุ้มไหมฮะ จากการที่เราบริการคุณ 24 ชั่วโมง รถเก๋งคันหนึ่งเบี้ย 645 คุณไลน์มาคุยกับเรา แล้วโอนเงินด้วยระบบธนาคารมาให้เรา เราก็ออกกรมธรรม์แล้วผ่านมือถือเข้าไปเลย ส่วนกรมธรรม์ตัวจริงก็อีก 3 วันส่งมาให้คุณ แต่มีผลคุ้มครองเดียวนั้นละ นั่นคือสิ่งที่พิเศษสุดเลยนะคุณติดขัดอะไรเราก็เป็นคนสอนคุณ เพราะไลน์แอดเราเปิด 24 ชั่วโมงเอาไว้ดูแล เชื่อแน่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบริษัทประกันภัยยังไม่มีบริษัทไหนขายประกันภัย 24 ชั่วโมงเท่ากับศรีกรุงโบรคเกอร์ เพราะฉะนั้นอยากจะชวนคุณมาเป็นสมาชิกเราเลยศรีกรุงโบรคเกอร์เนี่ยณวันนี้ มีสมาชิกนะสมาชิกเรา 190,000 คนประมาณนะโดยประมาณ เรามีพนักงานเอาไว้ดูแลสมาชิกอยู่ 500 กว่าคนทั่วประเทศ นะครับ แล้วคนที่จำนวน 190,000 คนที่เป็นมืออาชีพที่มีบัตรนายหน้า 20,000 กว่าคน ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ เรามีเบี้ย 2,600 กว่าล้าน หลายคนคิดว่าศรีกรุงโบรคเกอร์มีเบี้ย 2,000 กว่าล้านเหรอ ปี 2019 ซึ่งเป็นปีนี้แหละ เราตั้งเป้าหมาย เราต้องมีเบี้ย 3,333 ล้าน การเติบโตเราโต 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจไหนก็แล้วแต่ไม่มีโต 20 กว่าเปอร์เซ็นต์หรอก มีเรานั่นเอง ทำไมประชาชนต้องรีบซื้อกับเราอ่ะ เบี้ยเราถูก คุ้มครองดีบริการเยี่ยม แล้วมีรายได้กับทุกคน อาชีพนี้ ถ้าเราไปบอกแล้วเขาตั้งใจฟัง ผมเชื่อว่าทุกคนสมัครแน่นอนเลย มันเป็นธรรมชาติของคนทั่วโลกนี่อยากจะซื้อของถูกของดีบริการเยี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าผมถูกกว่าและดีกว่า ท่านจะหนีผมไปไหนล่ะ ใช้บริการผมนะครับนะศรีกรุงโบรคเกอร์นะ ดูแลท่านได้ตลอดเวลาเลยครับ ผมทำได้คุณก็ทำ